สวัสดีค่ะสำหรับหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะเป็นการแกะสลักอนุรักษ์ไทยในเรื่องของการแกะสลักผลไม้ลวดลายไทยนะคะซึ่งวันนี้เราจะนำแตงโมมาใส่ลายไทยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการแกะสลักลวดลายไทยจะเป็นอย่างไรค่ะ ในการแกะสลักแตงโมนะคะเพื่อจะใส่ลวดลายไทยเนี่ยเราก็แบ่งแตงโมออกเป็น2ส่วนเช่นเดียวกันนะคะโดยการร่างแบบเกสรนะคะเป็นรูปวงกลมแล้วก็ปักมีด90องศาค่ะ ตามแบบที่ร่างนะคะ ปักมีด90องศา เดินตามวงกลมที่ได้ร่างแบบไว้ เมื่อวาดวงกลมเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะทำการเกลาวงนะคะ เช่นเดียวกัน กับลายอื่นๆนะคะเป็นการเกลาวงการเกลาวงนั้นนะคะเราจะเอียงมีดเล็กน้อยค่ะ ระวังปลายมีดไม่ให้ไปเฉือนวงนอกนะคะเพราะจะทำให้งานของเราเสียหายฉะนั้นการเกลานี่ต้องเกลาอย่างระมัดระวังเป็นการเกลาภายในนะคะเกลาวงข้างในเอียงมีดเล็กน้อยเกลาเพื่อให้เกิด เนื้อที่หรือที่เราเรียกว่าเกิดสันด้านข้างนะคะให้เป็นทรงกระบอกขึ้นมา เมื่อเกลาเกสรเสร็จนะคะเราก็จะทำการลบเหลี่ยมเพื่อให้ไม่มีเหลี่ยม โดยการใช้ปลายมีดนะคะเราลบเหลี่ยมไปเรื่อยๆ แล้วแบ่งส่วนนะคะเราจะเริ่มแบ่งส่วนเท่าๆกันตั้งแต่แบ่ง2แบ่ง4นะคะแบ่ง8แบ่ง16แล้วก็แบ่งเป็น32นะคะ ในแต่ละส่วนก็จะขึ้นรูปลายไทยในส่วนของเกสรนะคะ ในการแบ่งส่วนนะคะเราจะลงมีดตามรอยหยักในการแบ่งส่วนซึ่งให้แต่ละส่วนมีรูปโค้งนะคะ ขึ้นขอบโค้ง สังเกตได้จากขอบข้างๆนะคะรวมทั้งส่วนบนนะคะจะมีลักษณะโค้งเป็นรูปกลีบดอกไม้นะคะ จากส่วนโค้งนะคะเราจะเริ่มเขียนลายนะคะเขียนลายไทยตรงส่วนโค้งที่เราได้ขึ้นรูปไว้นะคะ ลักษณะการเขียนลายนั้นเราจะเขียน ในรูปของ ก้นหอยนะคะ แล้ววาดเส้นเขียนลายตามรอยที่เราทำร่องไว้นะคะ นอนมีดเฉือนในส่วนที่ไม่ต้องการออก ในส่วนของลวดลายนะคะส่วนฐานเราจะได้ ส่วนฐานที่เป็นรูปโค้งมนเป็นวงกลม2วงซ้อนกันนะคะ ในส่วนของลายไทยนะคะเราปักมีดนะคะลากส่วนบนขึ้นมาตามร่องที่แบ่งไว้นะคะ แล้วทำการฉลุเป็นลายหยดน้ำพร้อมทั้งเขียนลายนะคะให้มียอดแหลม สำหรับลายที่2นะคะเราสามารถทำเช่นเดียวกับลายแรกนะคะโดยการขึ้นรูปเป็นรูปกลีบดอกไม้โค้งมนแล้วเขียนลายนะคะเป็นวงกลม2วงซ้อนกัน วาดลายแล้วเฉือนใต้เส้นนะคะ การเขียนลายไทยสำคัญที่สุดคือปลายมีดนะคะเราต้องใช้ปลายมีดที่มีส่วนแคบที่สุดนะคะในการเขียนลาย และมีดต้องมีความคม ในส่วนของยอดลายไทยนะคะทำเช่นเดียวกับ กลีบแรกนะคะ เราต้องมีการวาดเส้น เขียนลายเส้นแล้วตักหยดน้ำนะคะพร้อมด้วยเขียนตามรอยหยดน้ำให้มีลาย ด้านบนนะคะเป็นยอดแหลมทำอย่างนี้เรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งครบหมดทุกช่องที่เราแบ่งไว้ ในส่วนของเกสรนะคะเราแกะลายไทยเรียบร้อยแล้วเราจะทำการเฉือนใต้กลีบเมื่อเฉือนใต้กลีบเรียบร้อยทำให้ลายไทยเราเกิดความโดดเด่นนะคะ ในส่วนของเกสรในส่วนต่อไปชั้นที่2 3 4 หรือว่าชั้นอื่นๆนะคะเราจะแกะอีกลายหนึ่งก็คือใช้ลายมะลินะคะ การแกะลายมะลิก็คือทำ เหมือนกับกลีบทั่วไป ก็คือใช้อยู่ เริ่มเลยนะคะ อันนี้เป็นการเฉือนใต้กลีบเพื่อจะขึ้นลายใหม่นะคะในชั้นที่2ชั้นที่2เราจะไม่ใช้ลายไทยนะคะใช้ลายมะลิ แกะลายมะลิเลย ลายมะลิก็แค่เราวาดยูคว่ำนะคะไปเรื่อยๆวาดกลีบและเฉือนใต้กลีบนะคะ2ขั้นตอนเท่านั้นเพื่อจะให้แตงโมของเราเกิดความระเรื่อเป็นสีแดงขึ้นมาทำให้ลายไทยเรายิ่งเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับการแกะสลักลายไทยนะคะ ในส่วนของเกสรเรียบร้อยแล้วลำดับต่อไปเราก็จะมาแกะกลีบข้างล่างกันนะคะ ในส่วนของวงนอก ก่อนจะขึ้นวงนอกนั้นเราต้องเกลี่ยพื้นที่โดยการเกลางานเราก่อนค่ะ เกลาวงนอกนะคะ พยายามอย่าให้ปลายมีด ไปเฉือนด้านเกสรที่เราแกะไว้เรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นการจับมีดสำคัญนะคะ การจับมีดจะต้องจับมีดเอียงเล็กน้อยเท่านั้น เกลี่ยวงนอกจนเรียบนะคะ เพื่อจะรองรับการขึ้นลายใหม่ ในกลีบนอกซึ่งประกอบด้วย2ลายด้วยกันนะคะ ลายที่1จะเป็นลายมะลิ ลายที่2จะเป็นลายไทยนะคะ ลักษณะการทำก็จะคล้ายกับเกสรในส่วนของลายไทยแล้วก็ลายมะลินะคะ ค่ะเมื่อเราเกลาเรียบร้อยแล้วเราจะขึ้นลายมะลิโดยใช้เกสรเป็นเกณฑ์นะคะ จะมีการสับหว่าง นะคะ ระหว่างกลีบ โดยการ ทำร่องกลีบตัว U เหมือนเดิมนะคะ แล้ววาดกลีบ U ค่ะ ร่อง U วาดกลีบ U แล้วก็เฉือนใต้กลีบนะคะ ก็จะได้กลีบมะลิ เป็นกลีบพื้นฐานซึ่งง่ายที่สุดของงานแกะสลักนะคะ เพื่อจะทำการกั้นกลางระหว่าง เกสรกับตัวของกลีบนอกนะคะ สำหรับลายมะลินะคะ เมื่อเราทำรอบวงแล้ว เราก็จะทำชั้นที่2เป็นลายมะลิอีก1ครั้งนะคะ ไม่มีการสับหว่างเป็นการต่อลาย ให้เสร็จเรียบร้อยถึงจะขึ้นลายไทย สำหรับการแกะสลักผลไม้ลวดลายไทยนะคะ ซึ่งงานที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ซึ่งการเขียนลายการแกะลายนี้นะคะ ก็จะเหมือนกันระหว่างเกสรกับกลีบดอกข้างล่างนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็สามารถใช้ลายที่เราแกะเกสรคือลายไทยแล้วก็ลายมะลิมาดีไซน์งานของเราในกลีบนอก ซึ่งใช้กลีบมะลิ2ชั้นนะคะ แล้วก็ลายไทยอีก1ชั้น ก็เป็นการดีไซน์รอบๆทำให้งานของเราเสร็จสมบูรณ์สวยงามนะคะแล้วงานที่แกะลวดลายไทยเราสามารถนำไปจัดในงานพิธีต่างๆนะคะ การจัดดอกไม้ การจัดงานต้อนรับ โดยใช้ผลไม้ที่แกะลวดลายไทยเป็น ตัวขับเคลื่อนในงานของเราก็ทำให้งานของเรายิ่งสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับหน่วยของการแกะสลักอนุรักษ์ไทยเรื่องของการแกะผลไม้ลวดลายไทยสำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยวเราเจอกันในหน่วยการแกะสลักอนุรักษ์ไทยในเรื่องอื่นๆค่ะ